นายธเนศสมบูรณ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยากรมชลประทานกล่าวว่าปีนี้เกิดฝนตกกระจุกในบางพื้นที่โดยเฉพาะอำเภอเมืองอำเภอแม่ริมอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายและจังหวัดสุโขทัยจนเกิดอุทกภัยบริเวณซ้ำๆส่งผลให้ปริมาณน้ำในพื้นที่สูงขึ้นกว่าทุกปีที่ผ่านมาอยู่ที่ ห้าเมตรสามสิบเซนติเมตรจากเดิมสูงสุดอยู่ที่ สี่เมตรยี่สิบเซนติเมตรจึงจำเป็นต้องติดตามสถานการณ์ฝนและการคาดการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงมีผลต่อการตกของฝนอย่างมากส่วนของปริมาณน้ำหลากจากตัวเมืองเชียงใหม่จะไหลต่อเนื่องเข้าพื้นที่อำเภอสารภีซึ่งมีพื้นที่เป็นลักษณะของทุ่งรับน้ำอยู่แล้วจึงติดตั้งเครื่องสูบน้ำเร่งระบายให้ลงลำน้ำแม่กวงเพื่อระบายออกแม่น้ำปิงแล้วไหลเข้าเขื่อนภูมิพลทั้งหมด
แม่น้ำปิงเนี่ยลดระดับต่ำกว่าตลิ่งวันนี้น้ำแม่น้ำปิงทั้งหมดนะครับก็จะเข้าสู่เขื่อนภูมิพลทั้งหมดซึ่งยืนยันนะเขื่อนภูมิพลรับได้เต็มที่มีช่องว่าง สี่พัน มาสัก สองพัน ก็ยังรับได้ทีนี้เราตั้งเครื่องสูบน้ำรอแล้วลงสารพีปุ๊บก็เอาลงแม่น้ำกวงแม่น้ำกวงก็มาส่งแม่น้ำปิงก็ลงแม่น้ำปิงมันก็มาลงเขื่อนภูมิพลชลประทานก็ลงพื้นที่แล้วครับยืนยันว่าน้ำท่วมเชียงใหม่ไม่มากรุงเทพครับแต่ช่วงนี้ครับน้ำแม่น้ำปิงมันเริ่มลดแล้ว
ส่วนสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยากล่าวว่าภาพรวมจังหวัดนครสวรรค์ระดับน้ำเริ่มลดลงอย่างช้าๆแล้วแต่ลุ่มน้ำเจ้าพระยายังมีปริมาณน้ำมากส่วนแผนการปรับการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาที่ สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็นการระบายน้ำสูงสุดเพื่อเตรียมการไว้รองรับกรณีตอนบนของประเทศมีฝนตกหนักต่อเนื่องแล้วไหลหลากลงลุ่มน้ำเจ้าพระยาแต่การบริหารจัดการน้ำขณะนี้กรมชลประทานจะควบคุมการระบายน้ำไม่ให้เกิน สองพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีควบคู่กับใช้ระบบชลประทานเข้ามารองรับเพื่อไม่ให้กระทบประชาชนที่อาศัยอยู่ด้านท้ายน้ำมากนักแต่พื้นที่ชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยาพื้นที่ลุ่มต่ำและชุมชนนอกแนวคันกั้นน้ำอาจได้รับผลกระทบจากน้ำทะเลหนุนสูงจึงต้องติดตามสถานการณ์ใกล้ชิด
เราจะยืนเท่านี้ก่อนโดยใช้ระบบชลประทานช่วยให้มากที่สุดแต่สุดท้ายคือเราต้องติดตามฝนช่วงนี้ครับเป็นช่วงปลายฤดูฝนเราก็ต้องติดตามถึงกลางเดือนนี้ว่าฝนมันจะตกภาคกลางเยอะขนาดไหนครับแต่น้ำเหนือเนี่ยผมมองว่าไม่มาเท่าไหร่ก็จะตกภาคกลางจะเป็นการบริหารจัดการน้ำภาคกลางกับภาคเหนือตอนล่างมากกว่าไม่ท่วมกรุงเทพครับแต่ริมตลิ่งเนี่ยอาจจะมีผลกระทบบ้างครับปทุมธานีนนทบุรีเกาะเกร็ดนะครับก็ต้องมีการเตรียมตัวชุมชนริมแม่น้ำครับแต่ถ้าเกิดในคันกั้นน้ำไม่ข้ามคันกั้นน้ำแน่นอน
นอกจากนี้กรมชลประทานขอให้เกษตรกรบางส่วนที่ต้องการปลูกข้าวนาปีรอบที่สองชะลอออกไปก่อนเพื่อรอปลูกข้าวนาปรังในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ยืนยันมีน้ำเพียงพอสนับสนุนการเพาะปลูกอยู่แล้วส่วนงบประมาณเยียวยาเกษตรกรที่ประสบอุทกภัย สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาทกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเสนอขอจัดสรรงบประมาณนี้ให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาวันนี้เพื่อช่วยกลุ่มพืชไร่พืชสวนข้าวภาคปศุสัตว์และภาคประมงที่ได้รับความเสียหายโดยจะต้องดำเนินการภายใน หกสิบ วันหลังน้ำลดปิยาพันธ์ยางเทียนรายงาน